ยินดีต้อนรับนะคะ ลุงทิพย์ชาแนล หน่อไม้เอาหน่อไม้มาฝาก หน่อไม้ไอ้หนวดไปหาหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ เขาเอิ้นหน่อไม้หน่อไม้ไผ่บ้านหน่อไม้ไผ่บ้าน เนี่ย หน่อไม้ไผ่บ้านเฮานี่ล่ะ ก่อใหญ่ๆน่ะ ก่อใหญ่ๆนะ เนี่ย เด้ก่อใหญ่ๆ ค่อยจะตัด จะเฮ็ดอัน จะหั่นไว้ถ้าแกง ต้มไว้แล้วก็สิแกง เดี๋ยวเด้อสิได้อ่านคอมเมนต์อย่างถนัดนะ จะได้อ่านคอมเมนต์อย่างถนัดไปเบิ่งกัน เออ พี่สุดสวัสดีค่ะพี่สุด เดี๋ยวหน่อไม้มาฝาก เอาหน่อไม้มาฝากนะคะพี่สุดยินดีต้อนรับพี่สุดนะคะสาวออนค่ะจากพี่สุดนะคะลุงทิพย์ก็สวัสดีพี่สุดค่ะทักทายกันนะพี่น้อง มื้อนี้ขึ้นแนวนอน ขึ้นแนวนอนบ่ได้ขึ้นนานเมื่อวานนี่ก็ขึ้นเนาะ เมื่อวานนี่ก็ขึ้น มื้อนี้ก็ขึ้นอีก เออ <laughs> ตอนนั้นขึ้นสลับแล้ววันนี้ก็มาขึ้นแบบแนวตั้งเนาะ แนวตั้งก็ชอบจ้าหน่อไม้ของโปรดเออนี่เพิ่นไปหาไหม เมื่อเช้านี่ไอ้หนวดไปหาหน่อไม้ อันหน่อไม้เจ้าของปลูกไว้นั่นล่ะอยู่นาอยู่ตะฟังห้วยอู้นก อยู่ตะฟังห้วยวันนี้ บ้านสาวอ่อนเอิ้นนั่น เอิ้นหน่อไม้ไผ่บ้านเนาะมันยังบ่ทันเหยาะหน่อใหญ่เพิ่นหาบ่เป็น ถ้าสาวอ่อนไปนี่สิได้แต่หน่อขาวๆงามๆจะได้เยอะกว่านี้ เนี่ยเพิ่นหาบ่เป็นแหมไอ้หนวดเพิ่นหาบ่เป็น เออบ้านเพิ่นบ่มีก่อไผ่ เออทำอะไรกิน จะแกงไหมจะแกงจะต้มไว้นะจะเฮ็ดเป็นซอยๆแล้วก็สิต้มไว้พี่สุด เออ จะต้มไว้แล้วบัดนี้ก็ เวลาเขาอยากแกงเขาก็เอามาแกงเวลาเขาอยากกินแบบ ต้มกับป่นกับหยังจังซี้เขาก็เอามากินโลดแต่จะเฮ็ดเป็นฝานๆนะ ต้มไว้ สาวอ่อนบ้านนามักเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องมักต้มไว้แบบ การต้มของสาวอ่อนก็บ่คือ หมู่เด้อ เออ ที่บ้านยังไม่ออกค่ะ ไผ่หวานว่าซั่น โอ้ เอิ้นไผ่หวานบ่ อัน ออกนานแล้ว ออกแต่เดือนเมษา แต่เจ้าของน่ะไปหาบ่เป็น มีแต่คนอื่นไปเอา เห็นแต่ฮอยสับว่าซั่นเพิ่นว่า ไปเอามาสองสามครั้งแล้วจ้ะ เออ มันเป็นดี มันอยู่ที่ตะฝั่งห้วย เสียงเพลงดังมากว่าซั่น เสียงเพลงอยู่ไส ของเจ้าบ่ อยู่ในของเจ้าบ่ อยู่บนรถ โอ้ <laughs> อยู่บนรถ อัน อยู่แต่ฝั่งห้วย มันเป็น น้ำมันบ่ขาดเนาะ ห้วยนาน่ะ บัดทีนี้ก็เลยไปเอา เนี่ย เพิ่นไปเอาบ่ได้หลายเด้ พี่สูตร เพิ่นไปแป๊บเดียวแหม เพิ่นผู้ชายเนาะ หาบ่เป็นเนาะ ผู้ชายหาไม่เป็นก็เป็นก็ได้อย่างนี้มา แต่ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าเฮาอยู่กันนั่นแบบว่าน้องมาตังก็บ่กินแม่นบ่ล่ะ แล้ววันนี้ก็กินกันกับไอ้หนวดสองคนล่ะ ก็ถือว่าหลายเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย สุพรรณก็มา สวัสดีเจ้า พี่สาวออน ว่าซั่น ทักทายพี่น้องสุพรรณเด้อ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องสุพรรณ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ สวัสดีจ้า พี่ลุงทิพย์จากสุพรรณนะคะ เออ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเติมเต็มให้กันและกันเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ดูแลกันและกันเนาะ ดูแลกันและกันนะคะ ให้กำลังใจกันไปค่ะ <laughs>